พอดีว่ามันมีข่าวลือมาช่วงสิ้นปีอะค่ะว่าพี่อ๋อมมากลับไปเป็นแบบป่วยหนักอีกแล้วเรื่องนี้พี่ต้าแบบว่ามีแบบยังไงบ้างครับพอจะทราบไหมครับ
<laughs>
อ๋อ
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะขออัปเดตอาการอ๋อมละกันนะคะเมื่อวานก็คุยกับน้องแล้วนะคะปกติแล้วเนี่ยเราก็จะคุยกันตลอดเวลาทั้งอ๋อมกับต้านะคะแล้วก็ตอนนี้น้องอาการดีขึ้นมากๆนะคะถ้าอัปเดตอาการก็เอาเป็นว่าอาการอัปเดตณตอนนี้ดีกว่าพี่ขออนุญาตอัปเดตอาการของอ๋อมณตอนนี้ละกันนะคะก็น้องโอเคค่ะกำลังใจดีเหมือนเดิมแล้วก็พร้อมที่จะสู้ต่อไปนะคะแล้วก็
ได้ครับ
ถามว่าได้เจอกันไหมก็เจออัปเดตกินข้าวกันแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรพาไปทำบุญตอนนี้ก็คือยังเข้าออกโรงพยาบาลเหมือนเดิมค่ะ
อืม
ก็คือมีการรักษาไม่หมายถึงว่ามีการรักษาต่อเนื่องเหมือนเดิมมีการรักษาที่ต่อเนื่องเหมือนเดิมค่ะก็ยังอาการอัปเดตก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะคะแล้วก็ กำลังใจดีแล้ววันนี้อ๋อมทราบวันนี้ขออ๋อมแล้วเพราะว่าทราบมาว่าอาจจะอ๋อมวันนี้อาจจะมีถามเรื่องอ๋อมนะก็เลยขออนุญาตอ๋อมไว้อ๋อมบอกว่าพูดได้เลยก็บอกว่าผมฝากความคิดถึงทุกคนด้วยนะคะว่า
อ๋อ
ยังไม่อยากให้คนลืมกันถามว่าอ๋อมพูดได้ไหมอ๋อมบอกพูดได้เลยแม่ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนลืมเขาไปเพราะอยู่นี้ก็ไม่ค่อยได้ออกหน้าจอเท่าไหร่
ครับ
อ่าฮะ
ในตอนสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้าได้ยินข่าวนี้มาไหมครับที่หลายคนแบบว่าเฮ้ยอยู่ดีพี่อ๋อมกลับมาอาการทรุดหนักอะไรอย่างเงี้ยเราตกใจไหมครับสำหรับตัวพี่ต้าเองในฐานะที่แบบผูกพันและพบเจอพี่อ๋อมอยู่แบบอัปเดตอาการอยู่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย
งั้นถ้าเรื่องอัปเดตอาการเนี่ยเดี๋ยวต้าคงอาจจะต้องให้อ๋อมหรือคุณพ่อคุณแม่รวมถึงทีมแพทย์มาอัปเดตอาการดีกว่าแต่ณปัจจุบันที่ได้เจอเพราะเรื่องนี้เนี่ยต้ายังไม่ได้คุยกับน้องโดยตรงจริงๆว่าจะสามารถอัปเดตอาการน้องได้ถึงไหน
อืม เออ
แต่ถามว่าณตอนนี้มีรูปถ่ายมีรูปใดๆถามใครก็ได้ก็คือว่าเราอัปเดตกันเราเจอกันเกือบ2อาทิตย์2อาทิตย์ครั้งกับคุณอ๋อมแล้วก็มีการพาไปทำบุญแล้วก็น้องออกไปไหนมาไหนได้ปกติทานข้าวได้ปกติก็คือใช้ชีวิตปกติเหมือนทุกคนแต่ถามว่าอาการทรุดไหมเหมือนที่เป็นข่าวมาแต่บอกไม่ได้ทรุดขนาดนั้น
เออเออ อืม
อ่ะฮะน้องไม่ได้ทรุดนะคะแล้วก็อาการยังโอเคน้องยังแข็งแรง เอาเป็นว่าอยากจะให้ข่าวลือขอเป็นข่าวดีๆดีกว่าเนอะให้ส่งกำลังใจเป็นข่าวดีๆถ้าบอกว่าอ๋อมทรุดหนักอ๋อมทรุดหนักพอเวลาน้องฟังอ่ะกำลังใจน้องมันก็จะแบบหมดไปอ่ะเนอะเราเป็นว่าอ๋อมอาการดีขึ้นยังอะไรประมาณเนี้ยก็คือว่าเรื่องทรุดอะค่ะต้ายืนยันได้เลยว่าไม่ได้ทรุดขนาดนั้นเหมือนที่เป็นข่าวนะคะก็คืออาการน้องดีขึ้นแล้วก็
เออ
พูดคุยปกติใช้ชีวิตปกติแต่อาจจะต้องมีการดูแลเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมที่ตอนนั้นคืออัปเดตอาการรอบนึงแล้วนะแต่ตอนนี้อาจจะต้องดูแลมากขึ้นแต่ในส่วนของอาการต่างๆภายในต้าขอมันเป็นศัพท์เฉพาะทางการแพทย์อะค่ะแล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่
อืม
ต้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าให้อ๋อมหรือว่าให้ทางแพทย์มาพูดคุยดีกว่าแต่ณตอนนี้ค่ะไม่ต้องห่วงเลยกำลังใจดีมากแล้วก็อาการโอเค นะคะ ไม่ต้องห่วง
อืมเออตัวพี่ต้าเป็นไงบ้างครับเพราะเวลามีคนเจอตัวพี่ต้าอย่างเงี้ยก็ต้องมาถามเรื่องพี่อ๋อมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วงนะ เป็นห่วงทริปราชบุรีที่ไปล่าสุดที่ไปกับพวก
เออ
CME อะค่ะ ก็คือว่าจริงๆแล้วต้องมีอ๋อมไปด้วยอ่าฮะก็คือจะเป็นทริปที่รวมกันเพราะวันนั้นเป็นวันเกิดพี่เตอร์ ก็มีรายชื่ออ๋อมด้วย แต่พอวันนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยคือพอดีนัดคิวคุณหมออ่าฮะคุณหมอนัดวันนั้นพอดีก็เลยไม่สามารถเลี่ยงได้นะคะ
อืม
แต่ก็คือว่าเราได้มีการกินข้าวไปมาหาสู่กันตลอดและที่สำคัญช่วงนี้พาอ๋อมทำบุญเยอะมากๆทำบุญมากขึ้น ปกติแล้วเนี่ยนางจะห่างวัดหน่อย แต่ตอนนี้ก็ทำบุญมากขึ้น
กลับมาเดินสายทำบุญ
กลับมาทำบุญมากเดินสายทำบุญมากขึ้นค่ะ
กำลังใจเยอะไหมครับอย่างตัวพี่ต้าเองจากที่เขาสัมผัสเพราะว่าอะไรหลายๆคนแฟนๆที่ติดตามข่าวเขาเป็นห่วงแหละเนาะเออตัวพี่อ๋อมเองว่าไงบ้างครับ
ก็กำลังใจดีค่ะ ทุกคนที่อยู่รอบข้างนะคะก็ส่งกำลังใจให้คุณอ๋อมตลอดได้คุยกับคุณแม่ด้วย คุณแม่ก็กำลังใจดี ทุกคนข้างกายอ๋อมก็ส่งกำลังใจให้อ๋อมตลอด แต่อยากจะบอกว่า ไม่ต้องห่วงจริงๆอะฮะพูดจริง ๆ ว่าคุณอ๋อมโอเค อาการโอเคอันนี้ไม่ได้โกหกจริงๆอะฮะไม่ได้ทรุดขนาดที่เป็นข่าวหรือว่ากลับมาหนักขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็คือว่าตอนนี้ก็คือทรงๆทรงๆเรียกว่าทรงๆดีกว่าสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไปไหนมาไหนได้นะคะ ยิ้มได้พูดคุยได้นะคะ
ครับ ตัวพี่อ๋อมเองว่ายังไงบ้างครับคิดถึงงานวงการบันเทิงไหมครับ
ออมคิดถึงออมคิดถึงค่ะ วันนี้ก็ฝากมา บอกว่าให้ฝากมาว่าขอให้ละครแม่ปังๆ ขอให้คนดูเยอะๆแล้วก็ทราบมาว่าวันนี้ต้าจะสัมภาษณ์เรื่องอ๋อมก็น้องก็ฝากบอกว่าอย่าลืมอ๋อมนะ
อ๋อ
อย่าลืมกัน ขอให้แค่ไม่ลืมกันละกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้อ๋อมด้วยละกันนะคะ พี่เชื่อว่าน้องกำลังใจเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้ น้องสู้ แล้วก็มีกำลังใจที่จะแบบ
อืม
อะไรอะทำการรักษา
อืม
เนอะอือหือ
ในฐานะพี่สาวคิดว่าพี่อ๋อมจะแบบกลับมาทำงานในวงการในปีนี้ได้ไหมครับในฐานะแบบเอออยากเห็นเนาะแฟนๆก็เรียกร้องแล้วก็คิดถึงเนาะ
ในฐานะพี่ที่มองว่าอ๋อมจะกลับมาทำงานปีนี้ต้องรอดูค่ะ ต้องรอดูว่า เขาเรียกว่าต้องรอดูสุขภาพจริง ๆ แล้วในการทำงานในวงการบันเทิงมันก็หนักเหมือนกันเพราะตอนแรกเราก็คุยกันไว้แล้วว่า
อืม
ปีนี้นะถ้าทำละครเรื่องใหม่หรือใดๆเนี่ยอ๋อมจะกลับมาช่วยอ่ะฮะเราก็ต้องอัปเดตอาการไปเรื่อยๆก่อนว่าน้องไหวที่เท่าไหนอะไรยังไง
อ๋อ
แต่รับรองว่า ภายในคิดว่าน่าจะสิ้นปีหรือกลางปีอะค่ะ
เหรอ
เราคงได้เห็นคุณอ๋อมโผล่ออกมาบ้างคือไม่ได้โผล่ดิเห็นคุณอ๋อมเห็นหน้าขอโทษค่ะเอาเป็นว่าไม่โผล่นะขอโทษ
เห็นหน้าเห็นตา โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นแบบ
เป็นศัพท์
เออ
ก็ประมาณพี่ว่าคิดว่ากลางปีสิ้นปีอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เราคงได้เห็นคุณอ๋อมได้มาเห็นหน้าเห็นตากันนะคะ
เนาะ
แล้วก็ใครที่อยากจะเจอคุณอ๋อมก็เข้าไปทักทายใน IG น้องได้
เออพอ
น้องเล่น IG น้องคุยโทรศัพท์ น้องส่อง IG ตลอด น้องว่างไปให้กำลังใจ direct IG ไปก็ได้ หรือว่าถ้ามีฐานแฟนคลับหรือเพจในแฟนคลับที่ลงก็ส่งไปให้กำลังใจน้องได้เช่นเดียวกันน้องอ่านตลอดนะคะ
เห็นพี่ต้าบอกว่าชวนน้องเข้าทำชวนพี่อ๋อมทำแบบทำบุญบ่อยๆอันนี้คือความสมัครใจเขาเลยแบบเขาคือเขาอยากทำเองเหรอครับว่า
ชวนทำบุญบ่อยๆ คือพี่เป็นคนสายบุญอยู่แล้ว แล้วช่วงนี้เดินสายทำบุญเยอะมาก
เออ
ก็เลยต้องอยากจะให้น้องทำบุญบ่อยๆ
อืม
คือ เรื่องนี้เราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนอะ
เออ
ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ทำอ๋อมก็เป็นคนที่ทำบุญอยู่แล้วตอนนี้อาจจะต้องทำให้มากขึ้นเพื่อความสบายใจของตัวน้องเองแล้วก็เราอาจจะ
อืม
อะไรอ่ะ บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆมันอาจจะสามารถช่วยเราได้ก็ได้อย่างน้อยไม่ใช่ไม่ช่วยเรื่องสุขภาพก็อาจจะช่วยเรื่องจิตใจของตัวเองกับคนรอบข้าง
ทางครอบครัว
พออ๋อมไปพี่ก็สบายใจคือพานางไปทำบุญพี่ก็สบายใจ
เออ เขาก็ยิ้มออกได้ตลอด
ก็ยิ้มออกได้ค่ะ
ทางครอบครัว support ขนาดไหนครับ
support ครอบครัว support ตลอดก็คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ญาติของอ๋อมทุกคนก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะไม่ต้องห่วงจริงๆโอเคขอบคุณค่ะ
ได้ครับโอเคเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณต้าครับ
พูดอะไรมากไม่ได้นะขอโทษทีนะขอโทษทีนะ
ใช่เข้าใจเข้าใจครับ อุ๊ย